เดี๋ยววันนี้เราก็มา <coughs> เจริญอานาปานสติกันต่อ พยายามวางจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรา หายใจเข้ายาวให้รู้ออกยาวให้รู้เข้าสั้นให้รู้ออกสั้นให้รู้ เดี๋ยวพวกเราก็ออกจากสมาธิกันมา <coughs> วันนี้จะให้ดูพระสูตรหนึ่ง เกี่ยวกับการประชุมสนทนา พระศาสดาตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย พึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัย หรือว่าไม่มีอุปนิสัย ก็ด้วยประชุมสนทนากัน ผู้ไม่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนไม่มีอุปนิสัย ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เมื่อเขาเป็นผู้มีอุปนิสัย ย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะละธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง เมื่อเขารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง กำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบ ภิกขุทั้งหลาย การสนทนามีข้อนี้เป็นประโยชน์ การปรึกษาหารือมีข้อนี้เป็นประโยชน์ อุปนิสัยมีข้อนี้เป็นประโยชน์ การเงี่ยโสตลงฟังมีข้อนี้เป็นประโยชน์คือ จิตหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น นี้จะอยู่ใน พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่20หน้าที่189ข้อที่507อุปนิสัยหมายถึงอะไรหมายถึงนิสัยในฝั่งที่เป็นกุศล นิสัยที่ฝั่งเป็นกุศลเนี่ย เพราะนั้นถ้า คนเรามีกุศลมูล กุศลมูลมีกำลังมาก ก็จะยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่อง นั่นก็เรียกว่ามีอุปนิสัยนะที่สั่งสมมา อันนี้เราก็ใช้ในการสังเกตนะ ตัวเราเองได้ว่าเรา เป็นคนมีอุปนิสัยหรือไม่มี ในทางตรงข้ามของอุปนิสัยก็คืออนุสัย อนุสัย เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคให้ละให้ทิ้ง อนุสัยหรืออาสวะ เป็นอกุศลที่เราสั่งสมมา ติดต่อต่อเนื่อง มายาวนาน อนุสัยสามารถที่จะ ละ ที่จะทำลายทำให้หมดไปได้ ด้วยอริยมรรคมีองค์8หรือด้วยอานาปานสตินี่แหละนะการเจริญอานาปานสติ หายใจเข้ายาวให้รู้ออกยาวให้รู้เข้าสั้นให้รู้ออกสั้นให้รู้ เราสร้างอุปนิสัยใหม่เพื่อละอนุสัย อีกลักษณะหนึ่งที่พระองค์ตรัส เรื่องของการพูด พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย จะพึงทราบบุคคลว่าควรพูดหรือไม่ควรพูดก็ด้วยประชุมสนทนากัน ถ้าบุคคลถูกถามปัญหา แล้วพูดฟุ้งเฟ้อพูดวุ่นวายหัวเราะเยาะ คอยจับผิด เมื่อเป็นเช่นนี้บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ควรพูด แต่ถ้าบุคคลเมื่อถูกถามปัญหา ไม่พูดฟุ้งเฟ้อไม่พูดวุ่นวาย ไม่หัวเราะเยาะ ไม่คอยจับผิด เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลนี้ชื่อว่า เป็นผู้ควรพูด แม้แต่การพูดเนี่ยเราก็ยัง มีเครื่องสังเกต ลักษณะของคนที่ ควรหรือไม่ควรและเป็นลักษณะของผู้มีอุปนิสัยหรือเปล่า ลักษณะของการที่ชอบพูดฟุ้งเฟ้อพูดวุ่นวายหัวเราะเยาะ คอยจับผิด ลักษณะนี้พระศาสดาบอกว่าเป็นผู้ที่ไม่ควรพูด อันนี้ก็ต้องไปฝึกฝนตนเองอีกเยอะ นะ ดังนั้น วิธีในการฝึกตรงนี้ก็คือสัมมาวาจานั่นเองนะ การไม่พูดโกหกไม่พูด ยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ พระสูตรนี้ก็เป็นประโยชน์ แต่นี้ถ้าเรา ภาวนาอยู่เรื่อยๆด้วยการละภพละชาติคือการทิ้งความคิด ทิ้งการปรุงการแต่งเนี่ยนะ ปัญหาเหล่านี้จะค่อยๆหมดไป มันจะหมดไปเอง เพราะ เราจะดูจิตในใจในจิตในใจเราอยู่ตลอดเวลานะว่า จิตที่ปรุงขึ้นมาเนี่ยมันปรุงอะไร เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นไปเพื่อประโยชน์ ตนเองหรือเปล่าเป็นประโยชน์ผู้อื่นหรือเปล่า เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่นะ สำหรับพระสูตรนี้ก็ มีสั้นๆประมาณเท่านี้นะ จริงๆก็จะมีประเด็นอีก หลายๆประเด็นนะ แต่จะเป็น ประเด็นที่ สั้นๆที่ เกี่ยวเนื่องกัน นะอย่างเช่นว่า พระองค์บอกว่าจะพึงทราบบุคคลว่าควรพูดหรือไม่ควรพูดก็ด้วยการประชุมสนทนากันอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะ แล้วก็ ไปถึงเรื่องว่าพูดอย่างไร นะ แล้วก็ไปถึงว่า ประชุมแล้วนะได้ฟังหรือไม่ได้ฟังอย่างนี้ นะ มีโอกาสเราก็ลองไปอ่านพระสูตรนี้กันนะ อยู่ในฉบับหลวงเล่มที่20หัวข้อที่507นะ พระสูตรต่างๆที่ เรา โพสต์แล้วก็ส่งต่อๆกัน นะก็ให้พยายามเช็คด้วยว่า เป็นพุทธวจนะหรือเปล่านะ โดยเฉพาะถ้าเราหยิบยกมาจากเล่มที่25เป็นต้นไปเนี่ย25 26 27 28 29ไปเนี่ย นะ พุทธวจนะก็จะเริ่มน้อยลงละ ดังนั้นถ้าหยิบมาจากเล่มตั้งแต่25ขึ้นไปเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็น คำแต่งใหม่เสียส่วนมากเป็นเถระคาถาเถรีคาถานะ ที่สาวกพูดกันขึ้นเอง ซึ่งบางทีไม่ได้ตรงกับ ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ ก็ขออนุโมทนากับ พวกเราทุกคนที่ ได้มาร่วมประพฤติธรรมร่วมกัน ธรรมจริยายะ ได้มาประพฤติสม่ำเสมอ สมจริยายะ ได้มาสร้างกุศล กุศลกริยายะ และได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ ซึ่งเป็นข้อธรรม4ประการที่พระองค์ให้เรากระทำในช่วงมีมหันตภัยอันร้ายกาจเกิดขึ้นในโลก และพวกเราได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ